สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่กันอีกครั้งนะครับ เราจะพาขึ้นไปข้างบนกัน โดยมี แอดมินครับ แอดมินทิว เดี๋ยวเราพาไปบนครับ ก็ก่อนจะขึ้นเขาใหญ่ทุกครั้งนะฮะเรา ต้องมาไหว้ศาลเจ้าพ่อ เขาใหญ่ นี่ฮะ ก็ทุกครั้งที่เรามา ขึ้นเขาใหญ่นะฮะเราก็ต้อง ผ่านเจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะ ก็ ยกมือไหว้กันแล้วก็ขึ้นไป เที่ยวเยี่ยมชม เที่ยวชมข้างบน จะเป็นสิริมงคลด้วยฮะ ไปต่อครับ แดงนะ ทุกครั้งที่เรา มาขึ้นเขาใหญ่นะเราก็ต้องผ่าน จุดนี้ฮะ จุดชมวิว แล้วก็ หลักมรดกโลกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราแวะกิน ชาเย็นกันก่อนนะฝั่งตรงข้าม กับ เขตหลัก เขตมรดกโลกฮะ
ได้ลูก
อันนี้ก็น่าจะเป็น คลิปที่3ที่มาเขาใหญ่นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มา2รอบแล้ว แต่รอบนี้เราพาแอดมินทิวมา เพราะว่าแอดมินเป้ ไม่ค่อยสบายนะ เอาแอดมินทิวมาแทน แต่เราจะไปเก็บตรงที่เราไม่เคยไปแล้วก็ไม่เคยเข้านะ เผลอๆอาจจะ ลงทางปราจีนนะ จะไปสุดซอยเลย จะไปดูนะ แล้วก็มาเที่ยวป่าเที่ยวดงกัน อีกครั้งนะไม่อีกครั้งก็ 2-3 ครั้งแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้อีกที่ไม่ได้ทำคลิปอีกก็มา เพราะว่าบรรยากาศดีครับแล้วก็ หายใจได้เต็มปอดนะ ไปครับ อันนี้เราก็ ขี่มาจนถึง เส้นทางธรรมชาติครับ หนองผักชีฮะ อยู่ข้างหลังเราเนี่ย คราวนี้เราต้องเดินนะ เพราะว่าคลิปที่แล้ว เราบอกเมื่อยแต่ แอดมินจะไปครับแอดมินทิว แอดมินทิวครับ ไปแล้วพาเรา พาเรา ไปครับเดินไปครับ เราจะเดินเข้าไปนะฮะ ป่าก็จะรกๆหน่อยฮะ ก็ ฝนเพิ่งตกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ทางออกจะลื่นๆนะ แล้วก็ <laughs> เป็นไง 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 ล่ะ เราจะเดินไปจนถึงอะไร ฮะ
หอคอย
หอคอย เออ เราจะเดินขึ้นไปจนถึงหอคอย เส้นทางนี้ก็เหมือนเดินชมธรรมชาตินะฮะ คล้ายๆเดินเทรล เดินเทรล เดินเทรลรองเท้าแตะ โอ้ยเดินเทรลรองเท้าแตะ รองเท้าแตะ นี่ มีกฎระเบียบนะฮะ ในการเดินเข้ามาเยี่ยมชม เดินชมธรรมชาติเนี่ย ก็โปรดปฏิบัติตามด้วยนะฮะ ไปต่อครับ ก็เราเดินมา ฮะ เจอทีเด็ดฮะ เจอแล้วครับ ของแท้ ของแท้ครับ ดีนะแห้งแล้ว ถ้าสดนี่ คงต้องเดินกลับนะ เดินต่อไม่ได้แน่ ดีนะแห้งแล้ว โอเคครับ ไปต่อฮะ เรามาถึงแล้วนะฮะ อยู่ด้านหลังแล้วเนี่ย นี่ หอดูสัตว์หนองผักชีฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนหอกัน ไปฮะ
A few moments later.
เราก็ขี่มา ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ย เห็นไหม แต่ว่าเราไม่ได้จอดแวะนะฮะ เราจะไปกันต่อฮะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาเขียวนะ ไปหาข้าวกิน เพราะว่าทีเด็ดเลยครับ ข้าวไข่เจียว บนเขาเขียวฮะ เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ เขาเขียว สูงที่สุดในเขาใหญ่ฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูทางอื่นกันต่อ ก็เดี๋ยวครั้งนี้นะฮะที่เรามาเขาใหญ่ฮะเดี๋ยวเราจะไปลงฝั่งปราจีนเนี่ยนะ เผื่อได้เจอช้างครับ ลูกชายก็อยากเห็นนะแอดมินทิว แต่ตอนนี้เจอขี้ช้างไปก่อนนะถ้าเจอเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูฮะ ตอนนี้เราก็ขี่มาถึงน้ำตก เหวนรกนะ เนี่ยรอบๆเนี่ย เราจะเดินลงไป คราวนั้นก็มาแล้วครับ แต่ไม่ได้เดินครับ แต่คราวนี้ มากับลูกครับ แอดมินทิวบอกว่า ผมต้องเดินลงไปด้วย <laughs> มาไปครับ ไปชมกัน ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้ากันนะ เขาบอกว่าประมาณ1 กิโลเมตรครับ ก็เมื่อกี้ คนที่เดินสวนมาก็ เปียกฮะ ไม่ใช่เปียกฮะเสื้อเปียก พาหัวจะปวดเลย ก็ นี่ฮะ ถ่ายวิวธรรมชาติเลย เส้นทางเขาก็ทำดีนะฮะ โอ้ สะพาน ทอดข้าม แม่น้ำฮะเนี่ย
ไม่เสียง
น้ำแดงฉ่ำ ฉ่ำเลย วันนี้พร้อมนะพร้อมใจมาเดินเทรล โดนไปรอบแล้วเมื่อกี้เนี่ย หนองผักชี ต่อด้วย น้ำตก เหวนรกนะเดินเทรลเดินเทรล ไปครับแมนต่อ อาเทล1 กิโลทำไมก็ดูเหนื่อยๆ
แสดงว่าไกลกว่าดูนะ
ไกลกว่าหรือว่าทางชันกันนะ ฮะ
น่าจะทางไกล
เส้นทางสวยอยู่ฮะ ตอนนี้ยังไม่เหนื่อย ผมว่าขากลับ รู้เรื่องขากลับ โอเคครับไปกันต่อ ไปไหนตอนไหนก็แล้วแต่นะ สุดท้าย จบที่บันไดครับเนี่ย ไม่มีเส้นทางไหนที่ไม่ลำบากนะ ต้องเจออุปสรรคนะ นี่ก็เริ่มนิดๆแล้วฮะเหนื่อยนิดๆแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ได้ยินแล้ว ครับ โอ้ย สวยมาก เมื่อกี้เราก็พา ไปดูน้ำตกเหวนรกไปแล้วนะฮะ จะบอกว่าน้ำเยอะ และสวยมากครับ เป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนหย่อนใจฮะ แต่ นี่ครับ โน่น ขากลับมา รู้แล้วครับทำไม ถึงถอนหายใจ ฉ่ำเลย <laughs> เพราะอย่างนี้นี่เองครับ เหงื่อออกเต็มเสื้อ นี่ดูแขนเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้ขนลุกนะ เหงื่อล้วนๆเหงื่อล้วนๆนะ
Oh no!
กลับนะ ก็ จะบอกฮะ เอาชีวิต รอดขึ้นมาได้เป็นผลสำเร็จนะ ถึงก็เปียกนะฮะ ฉ่ำเลย เดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะ ด่านเนินหอม ก็เมื่อสักครู่นะ เรา ลงมา ด่าน เนินหอมนะฮะ ก็ น่าจะมีประมาณนั้นนะคลิปฮะ ก็โอกาสหน้านะฮะเราจะไปไหนกันต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย